เหมือนรถพี่พีทเลยแวบ
ไม่จุ๋มอุ้มหน่อย
ไป ไปนะ พี่เธอไป
เธอกลับเนี่ย หัวเท้าถีบ มีเธอนี่น่ารักไหม
ๆไปพ่อเขามาเอาละ
มีเธอชอบสีสันแน่เลย
มา
เอาชุดนอนให้เอาชุดให้เบนมีเธอไปยัง
อ๋อเขาลืมเนี่ยน้องไหลลืมมันนั่นน่ะ
มา เร็วนี่อะไรเนี่ย อืม
พี่จุ๋มนั่นใช่รถพี่พีทปะ
ใช่ ใช่ไป
พีทมา พีทมานี่แล้ว
มาแล้วทุกคน
แล้วก็บิลลี่ค่ะเบบี้บิลลี่ ชื่ออะไรนะบิลลี่ C cat หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ตีแคทหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ตีแคทหนึ่งเก้าหนึ่งตีแคทหนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ C cat หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทราคาดีมากเหลือห้าสิบตัวสุดท้ายน่ารักมาก
นี่คุณพี่ทิ้งเหรอคะ
Sunset
ใช่ครับ
C สามเจ็ดห้าค่ะ Sunset C สามเจ็ดห้า
เอาเหรอ
ปวดสวยไว้ก่อน
ตีแคทหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
พี่ดู ระหว่างบุ๋มรอพีทนะบุ๋มไม่ได้คนไม่ขยันนะ พีทแล้วตึกบุ๋มซื้อไม่ได้แล้วไม่ทันเขาแล้วร้านขายยาเช่าไปละ
เอาเหรอ ก็ปล่อยเขาเศร้าไปค่ะเดี๋ยวมันอาจจะไม่ใช่ของเราเออ ถูก
น่ารักจัง
ใช่
น่ารักจัง
ฮะ
อาจจะได้ราคาดีกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวมันก็มีมา
ของหนูอันนั้นไม่ใช่ของเรา
อืม
ดีหนูไม่อยากไล่ใครออกด้วย
ถูกค่ะ
เข้าใจหนูปะ
เข้าใจแล้ว
คนมาอยู่แถวนี้ด้วย
เขาเขาพูดอยู่
มัน ก็ไม่อยากให้เขาแบบ เราไปแล้วไปแบบไปเอาเขาออกก็ไม่ดีอยู่ดี งั้นเราก็ทำตึกนี้ทำเล่นเล่นกรุบกริบก็ได้ แพ็คของ
ตึกเจ๊หงกว้างนะ แพ็คของได้ด้วยเนาะตึกนั้นถ้าซื้อไปเราแพ็คของไม่ได้อยู่ดี เออแต่เขาไม่แล้วก็เช่าไงมันไม่ได้แพงมาก
ไปหนูไปขึ้นไลฟ์เดี๋ยวหนูไปขึ้นโชว์ฝั่งนู้นแล้วเขา